สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงใจมาแล้วนะ แข้งดังพรีเมียร์ลีกอยากจะย้ายซบแมนยูมกราคมนี้เลยจะได้ไหม เมื่องานนี้หนึ่งในดาวเตะชื่อดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตกเป็นข่าวต้องการจะย้ายมาร่วมทีมแมนยูในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวจอมแม่นชาวอิตาเลียนรายงานข่าวบอกว่าคาร์ลอส บาเรบากองกลางทีมชาติแคเมรูนได้แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนแล้วว่าได้ขอร้องไบรตันด้วยวาจาให้ปล่อยเขาไปร่วมทีมทัพปีศาจแดงแมนยูช่วงปิดตลาดซื้อขาย เดือนมกราคมปีหน้าจะได้หรือไม่เป็นที่เข้าใจกันนะว่าแมนยูนั้นพยายามที่จะเซ็นสัญญากับบาเรบาวัย 21 ปีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายดีลดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้นนะฮะ เนื่องจากว่าไบรตันต้องการค่าตัวที่สูงถึง 104 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามบริเวณอัมบริมกุนซือแมนยูยังคงต้องการจะเสริมทัพตำแหน่งกองกลางและชื่อของบาเรบาก็ยังคงอยู่ในลิสต์ของเขาอยู่ดี โดยทางปีศาจแดงเชื่อว่าการที่บาเรบาอยากจะย้ายมาอยู่กับพวกเขาทำให้เดี๋ยวนี้มีความเป็นไปได้สูงในขณะนี้โดยการรายงานข่าวล่าสุดระบุนะว่าบาเรบาได้แจ้งกับไบรตันด้วยวาจาแล้วว่าเขาต้องการที่จะไปอยู่กับแมนยูช่วงต้นปีหน้า โดยเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบพูดคุยแบบนี้เพื่อที่จะให้เกียรติกับสโมสรและก็หวังว่าสโมสรจะมองเห็นถึงความตั้งใจของเขาในการย้ายทีม เพราะที่ผ่านมาเองนั้นเขาทุ่มเทเพื่อจะให้ทีมมาโดยตลอด แม้จะมีฟอร์มที่ตกลงไปบ้างในฤดูกาลในครั้งนี้ก็ตามทีนะ นอกจากนี้แล้วรายการข่าวระบุเพิ่มเติมด้วยอีกว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ก็คือไบรตันจะต้องยอมลดค่าตัวของบาเรบาลงมาจากเดิม เนื่องจากว่าแมนยูมองว่าตัวเลขที่มากกว่า 100 ล้านปอนด์นั้นมันสูงจนเกินไป เพราะพวกเขาเองนั้นยังคงมีเป้าหมายอื่นๆอีกมากมาย ในการที่จะเสริมทัพในตลาดนักเตะมกราคม รวมถึงช่วงซัมเมอร์หน้าในขณะนี้ทั้งนี้นอกจากบาเรบาแล้วแมนยูยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับกองกลางอีกหลายคนเช่นคอนเนอร์ การาเกอร์ของแอตเลติโกมาดริด เอเลียส แอนเดอร์สันของนอตติงแฮมฟอเรสต์ แอนเดอร์สันของอตาลันตาและก็แองเจโล สติลเลอร์ของสตุตการ์ดในขณะนี้ ก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าใจมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเหลือเพียงแค่เงินกับทางด้านของทีมเมื่อไหร่จะเปิดให้เขาเข้าไปสักที เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงตวนเซเบ้มาแต่ไหน ฟ้องผี 1 ล้านปอนด์รักษาแบบเรียกว่าขอไปที เมื่ออักเซลตัวเซเบ้กองหลังของเบอร์นรีเป็นโจทยื่นฟ้องแมนยูอดีตต้นสังกัดให้เรียกค่าเสียหาย 1 ล้านปอนด์จากการปล่อยปละละเลย ไม่ทำการรักษาสุขภาพและอย่างเหมาะสมส่งผลให้บาดเจ็บเนืองๆตลอดช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน โดยการรายงานข่าวจากสกายนิวบอกว่า ผลผลิตของอะคาเดมี่ทัพปีศาจแดงให้ทนายดำเนินการเอกสารยื่นฟ้องต่อศาลสูงมาตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมแล้วซึ่งรายละเอียดสำนวนที่ตวนเซเบ้อ้างบอกว่าทีมแพทย์ของแมนยูให้คำแนะนำการรักษาแบบขอไปทีส่งผลให้ไม่มีช่วงเวลาไหนเลยซึ่งก็รู้สึกนะว่าสมบูรณ์แบบต้องถูกจำกัดศักยภาพหรือมีเรื่องกีดขวางในการแสดงผลงานในครั้งนี้ กองหลังในวัย 27 ปีก็เข้าอะคาเดมี่กับแมนยูตั้งแต่อายุ 8 ขวบนะฮะได้เดบิวต์กับชุดใหญ่มกราคมปี 2017 ช่วงเวลาที่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเขานั้นเจ็บบ่อยหนักบ้างเบาบ้างคือคาราบาวคัพรอบก่อนรองในช่วงเดือนธันวาคมพบกับโคเชสเตอร์ถึงขั้นต้องด่วนปิดซีซั่นทันทีโดยผู้เล่นดีกรีทีมชาติDR คองโกลงตัวจริงตลอด 5 เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังสุดแบบยืนระยะครบ 90 นาทีทั้งหมดในครั้งนี้เลยก็ว่าได้เป็นว่างานนี้อักเซลตัวเซเบ้นะฮะก็บอกว่าไม่ได้นะยังไงก็ต้องฟ้องแมนยูเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่ออโมริมชอบเลยนะแมนยูพร้อมจะต่อสัญญาคาเซมิโร่หากว่ายอมลดค่าเหนื่อยในครั้งนี้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะใช้ออปชั่นต่อสัญญากับกาเซมิโร่กองกลางจอมเก๋าแต่ว่ามีเงื่อนไขสำคัญเพียงข้อเดียวที่ตอบตกลงต้องตกลงกันให้ได้มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลย้ายจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมปีศาจแดงในปี 2022 ด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์และแม้ว่าจะหลุดจาก 11 ตัวจริงเมื่อฤดูกาลก่อนแต่ว่าภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริมแข้งในวัย 33 ปีรายนี้กลับมามีบทบาทสำคัญกันอีกครั้งโดยลงเล่นเป็นตัวจริง 9 จากทั้งหมด 11 นัดในพรีเมียร์ลีกช่วงซีซั่นนี้และแมนยูก็เสียเพียงแค่ 5 จากทั้งหมด 20 ประตูรวมทุกทั้งหมดในช่วงที่เขาอยู่ในสนามโดยการรายงานข่าวจากทอล์กสปอร์ตระบุนะว่าแมนยูเองนั้นพร้อมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับกาเซมิโร่หากว่าสามารถที่จะลดภาระค่าเหนื่อยระดับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ลงจงได้โดยปีศาจแดงยังคงมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีโดยอัตโนมัติแต่ว่าจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยเท่าเดิมในครั้งนี้โดยขณะเดียวกันคาเซมิโร่เองก็ได้ให้สัมภาษณ์นะฮะระหว่างการเก็บตัวทีมชาติบราซิลกับพนักงานของกระโบบอกว่าฟุตบอลคือชีวิตของผมแต่ว่าครอบครัวเองก็อยากจะให้ได้เวลาของตัวเองบ้างผมวางแผนแบบระยะสั้นมากกว่าตอนนี้เป้าหมายก็คือการทำผลงานให้ดีขึ้นกับแมนยูก่อนจะคิดถึงฟุตบอลโลกครั้งหน้าในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะทางด้านของคาเซมิโร่กับการตัดสินใจที่จะต่อสัญญาของเขาเนี่ยจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้รักษาสกอร์ไม่ค่อยอยู่นะแมนยูนำคู่แข่งมากที่สุดอันดับที่ 2 ในพรีเมียร์ลีก โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ครองเปอร์เซ็นต์นำคู่แข่งสูงที่สุดอันดับที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้รองไปแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่ากลับรักษาสกอร์ไม่อยู่ทำแต้มหล่นจากเกมที่นำถึง 6 แต้มมากที่สุดอันดับที่ 5 ของลีก โดยแมนยูเองก็คือทีมที่มีเปอร์เซ็นต์นำคู่แข่งมากที่สุดนะฮะไปอันดับที่ 2 ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2025 เมื่อเทียบกับจำนวนนาทีทั้งหมดที่เล่นไปตัวเลขสูงถึง 44.7% สำหรับอันดับที่ 1 ในชาร์ตนี้คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตัวเลขอยู่ที่ 55.4% โดยหากคิดเป็นจำนวนนาทีแล้วในฤดูกาลนี้แมนยูก็มีสภาพนำคู่แข่งรวมแล้ว 495 นาทีกับอีก 5 วินาที ขณะที่หากว่านับเฉพาะเกมลีกในช่วง 27 นัดนะฮะของฤดูกาลก่อนที่โรเบน อาโมริมเข้ามาคุมทีมแล้วประกอบนั้น พวกเขาน่าจะ นำคู่แข่งเป็นเวลารวมแล้วประมาณเพียงแค่ 355 นาทีกับ 40 นาทีเท่านั้น ส่วนถ้านำรวม 38 นัดซีซั่นที่แล้วปีศาจแดงมีภาพนะครับผมนำคู่แข่งในลีก 549 นาทีกับอีก37 วินาทีเท่านั้น โดยปัญหาสำคัญของแมนยูในฤดูกาลนี้ก็คือการที่มักจะรักษาสกอร์ในครั้งนี้ไม่อยู่ โดยพวกเขาถือเป็นทีมที่ทำแต้มหล่นจากทางด้านของเกมที่ตอนแรกนำคู่แข่งอยู่มากที่สุดอันดับที่ 5 ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ที่จำนวน 6 คะแนนเท่ากับฟูแล่มส่วนอันดับที่ 1 ในชาร์ตนี้คือนิวคาสเซิลที่ทำแต้มหล่นจากเกมที่นำไปอยู่นั้นมากถึง 9 แต้ม ซึ่ง 5 ทีมที่มีเปอร์เซ็นต์อยู่ในสภาพนำคู่แข่งมากที่สุดนะฮะในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2025 ในครั้งนี้ก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ 55.4% แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 44.7% อาร์เซนอล 44.3% บอร์นมัธ 39.5% เชลซี 38.2% ส่วน 5 อันดับทีมที่ทำแต้มหล่นจากเกมเมื่อตอนแรกนำคู่แข่งอยู่มากที่สุดนั้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025 อันดับ 1 เป็นนิวคาสเซิลอยู่ 9 แต้ม อันดับ 2 เบรนท์ฟอร์ด 8 แต้ม อันดับ 3 เชลซี 8 แต้ม อันดับ 4 วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ 7 แต้ม อันดับ 5 แมนยู 6 แต้ม อันดับที่ 6 เป็นฟูแล่ม 6 แต้มในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าน่าเสียดายนะฮะ ถ้าเกิดว่ารักษาสกอร์อยู่เนี่ยแมนยูคงอยู่อันดับที่ 2 ในตารางลีกแล้วในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเด็กเก่ายุไก่ในทีมไปล่าโทนี่ลงตัวอย่างแน่นอน เมื่อเดวิดเบนรี่อดีตปีกท็อตแนมฮอตสเปอร์เชียร์ให้เฮดโค้ชโทมัสแฟรงค์ไล่ล่าไอแวนโทนี่กองหน้าของอันอารีซาอุดีเอฟซีแห่งซาอุดิโปรลีกที่มีข่าวกับหน้าของฝั่งแมนยูนะผมในช่วงตลาดมกราคม เพราะทราบดีนะว่ารู้มือกันดี อดีตกองหน้าเบรนท์ฟอร์ดยังคงอยู่ในข่ายที่เฮดโค้ชทีมชาติอังกฤษโทมัสทูเคิลพิจารณาเลือกที่จะไปเล่นกับเวิลด์คัพ 2026 รอบสุดท้าย ดังนั้นอาจจะหาทางกลับมาเล่นยังพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้เช่นเดียวกัน แล้วทั้งโทนี่กับแฟรงก์ก็ลูกน้องลูกพี่กันมาในถิ่น Gtech Community Stadium ดังนั้นคงต้องจูนกันติดแบบที่มองตาก็รู้ใจ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก การเปิดเผยผ่านสกายสปอร์ตนิวไอแวนเล่นได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวครองบอลได้อย่างสบาย ยิงประตูก็ได้ เขาต้องไปสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์ตำนานกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์มีปัญหาอยู่เนืองๆเพราะว่าบล็อกดานโกโรมูอานีเพิ่งจะกรามหัก โดมินิกโซรันสกี้อยู่ในขั้นฟื้นฟูข้อเท้าทำให้เสาหลักเหลือเพียงแค่ริชาร์ลิซอนสลับค้ำเบอร์ 9 กับมาติสเตลเท่านั้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ